อุ้ย อะไรจะมาเรียอะไร อืมโอ้เจ็บ อืมดู อะไรเนี่ยเดี๋ยวตัดเล็บติ่งหน่อยนะ เจ็บมาก อืม เนี่ย นอนลงมาสิ จะให้ทำอะไรอ่ะ อ่ะเอาคาง อ่ะ อ่ะ จะให้ทำอะไร อ่ะ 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 เออมานอนมาให้แม่กอด มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย พี่เพลิน พี่เพลิน พี่เพลินอยู่โน่น พี่เพลิน พี่เพลินมานี่เรา หันหน้ามาแล้ว มา เล็บเนี่ยมันแสบ จะให้ทำอะไรวะไม่เข้าใจกับมือเนี่ยเกี่ยวไว้เนี่ยเจ็บด้วย ฮะเจ็บเนี่ยอย่าไปมุดเอานะตรงนั้นน่ะ <laughs> ส่องกระจก พี่ไม่ส่องกระจกเหรอเหรอพี่ไม่ส่องกระจกเหรอว่าสวยหรือเปล่าเหรอ นะ พี่เพลินจะไปพร้อมป้าเหรอ เหรอ เออไปเลยแม่ยังไม่ไปหรอก โอ๊ะ เออเออ ดูมันนะ จิ๋ว จิ๋วไปก่อนเลย ดูเนี่ยดูมันนะ อืมตบตีกันแต่เช้า เดี๋ยว อืม ไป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 ละป้าไปละ เออเออ โอ๊ย จิ๋วแกล้ง ไปไปเลย ตูดไม่ต้องละมัดหรอกเดี๋ยวไปว่ายน้ำ อาบน้ำ ไป สิน้องไปแล้วลูก นั่น เออเนี่ยป้าเขารอ ไปเร็ว ไปเอาไปพร้อมป้าป้า ไปแม่ไปส่งอ่ะแม่ไปส่งอ่ะไปแม่ไปส่งอ่ะไปส่ง โอ้ย ไป ไปเลย เดี๋ยวเตรียมตัวไปว่ายน้ำ ว่ายน้ำนะ เข้าใจป่ะ ว่ายน้ำ <laughs> อะไรเนี่ย ตัวแทรก เดี๋ยวก่อนแม่จะถ่ายพี่เพลิน ว่ายน้ำนะ เข้าใจป่ะ โอ๊ย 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 อะไรกันเนี่ย นั่งลงหันจิ๋ว เออ ไปว่ายน้ำ ตบเลยนี่ พูดดีๆ ขู่จะกินอย่างเดียว ไม่ให้แล้ว เดี๋ยวไว้ขี้แตกตอนลงสระ พอก่อน เข้าใจ เข้าใจนะ เข้าใจ เดี๋ยวจิ๋วว่าอยู่ตรงไหน กระโดดขึ้นมาแทรกเลยอยู่บนนี้เลย ไม่ให้แล้วพอแล้วขนมอ่ะ พอเดี๋ยวไปขี้แตกวันนั้นจิ๋วก็ไปขี้ที่สระ เออ พอ คิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เออ โอ๊ยตายแล้ว <laughs> เหมือนกระหายน้ำ <laughs> น่านน่านแย่งลูกบอลพี่เพลินจิ๋ว ว่ายไม่ใช่ขาหลัง
ทีนี้วิ่งสายพานวิ่งรอบสระกันเลย หนูอ่ะหนูไม่ปล่อยเลยอ่ะ
เออ
เออแลกกันแลกกันแลกกัน
แลกเปล่าเอา
ต้องจับลงสระ
เออ เก่ง อุ้ย เออ แค่นั้นน่ะ ตลก <laughs> ไอ้จิ๋วเห่าเหรอ
เดี๋ยวไม่ปล่อยพาเพลินนี่ไม่ปล่อยเลย
ใช่
ลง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  ลงเลยลงเลยลงเลย
เอา เอา เอาลงไงอะ เอาลงไง เออ <laughs> ไอตัวที่อยากให้โดดก็ไม่โดด <laughs> แล้วนี่คือสภาพที่กลับมาจากว่ายน้ำค่ะ อ่ะ หมดแรงกันแล้ว ทั้งพี่ทั้งน้อง <laughs> วันนี้ห้องจะอยู่ในความสงบแบบหนึ่งวันเต็มๆอะค่ะ เพราะว่าจิ๋วมันจะไม่มีแรงดีดไปชวนพี่ดีด มันจะแบบเปรี้ยวเวลาไปว่ายน้ำ <laughs> นอนไปนะว่ายเต็มที่เลยนะเราอ่ะในคลิปอ่ะเต็มพิกัดเลยนะเออ อ่ะพี่เพลินก็สบายสบายวันนี้ก็ถือว่าได้พระได้พักผ่อนเพราะว่าน้องจะไม่ป่วนนะ ตัวหอมมากทั้งคู่เลย เหมือนเดิม <laughs> อันนี้คืออีกยี่สิบนาทีนะคะยี่สิบนาทีห้าโมงเย็นค่ะเนี่ยลูกน้อยหอยสังก็มาลุมล้อมพี่เพลิน พี่เพลินหิวข้าวเหรอ พี่เพลินพี่เพลินหิวข้าวเหรอ ยังยัง ยังไม่ถึงเวลาจิ๋วว่า อ้าวจิ๋วง่วงนี่ อ้าวจิ๋วนอนดิง่วงอ่ะเอาจิ๋วคันค่ะจิ๋วต้องอาบน้ำละ พี่เพลิน ไม่พอใจไม่พอใจด้วย <laughs> ลงไปกิ้งแต่เจอน้องดัก เออเล่นกับจิ๋วไปก่อนลูกยังไม่ถึงเวลาเลยแล้วข้างล่างมันฝนตกด้วยทุกคน วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะฝนตกลาดพร้าวเด้อ อ่ะอ่ะไปเล่นกันไปก่อน พี่เพลินไม่อยากเล่นหรอกแต่ว่าต้องเล่นแหละ อ่ะเอาเลยเอาเลย เออเออ จัดการเด็กซ่าไปก่อนลูกสู้มันเออเออ นั่นแหละจัดการมันลูก <laughs> แม่โหชอบถ่ายกล้องหน้าแม่บอกว่าสีมันสวยกว่าค่ะ เอาไป เอ้ยพี่พรอย่ายอม แป้ง โหล ฮัลโหลนั่นเจอเศษ อะไร ไปเอาขอบแผ่นกันลื่นมากัด จิ๋ว กำลังจะสดใส นี่นี่ทำไม กินเข้าไปให้ไส้มันตันหรอ ลูกทำหน้าสลดไหม อื้ออื้ออื้อ ชะให้พี่เพร์ลลุกก่อนแม่จะเอาผ้าไปสะบัดขนข้างล่างเร็วลุกขอก่อนเร็ว เร็วขอลุกก่อน เร็วๆแม่จะเอาผ้าไปสลัดขนหนูออกเนี่ย ไปจิวลุกจิวลุกตามพี่เพลินไปลูกเร็วลุก ลุกตามพี่เพลินไปเออไป ไปก่อนขนทั้งนั้นเลยเนี่ย เอาไปไปตรงนู้นลงไป นั่งนั่งยิ้มอีกวะ แล้วก็นอนกันอยู่นี่ พี่เพลินไปนอนกับน้องตรงนู้นแม่จะลงไปข้างล่าง แม่จะเอาขนไปสลัดก่อนขนทั้งนั้นเลยค่ะไม่ไหวไม่ไหวต้องต้องใช้ผ้าคลุมที่นอนตลอดแหละเพราะไม่งั้นกิ้งกันขี้แตกขี้แตนเลย <laughs> นอนไปนะ คาบเลยมากินอีกนะ โดนโดน ทำไมอีก นอนได้แล้ว นอน นอน ไม่ต้องปีนขึ้นมา เออ <laughs> ฮะ เออ เน่าหมดแล้วสิงโตอ่ะ อึ๊บ เออ ต้องนอนแล้วนะจิ๋ว เข้าใจไหม พี่เพลิร์นเขาก็นอนแล้วนี่ เห็นไหม เออ เข้ามาทำไมใกล้ๆ เข้ามาทำไมใกล้ๆ อ่ะ เอาไป อึ๊บ ไป